Artlist dot I O.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เจ้าป่าเขย่าโรงนะครับ วันนี้นะครับ แซ็ค สไนเดอร์ Army of Thieves เผยโฉมหน้าทีมสายปล้นตู้นิรภัยเจาะยากนะครับ ก่อนฝ่านรกซอมบี้นะครับผมนะฮะอ่านี่ครับโปสเตอร์ของ
Licensing reimagined.
Army of Thieves นี่นะครับ เป็นหนังที่แซ็ค สไนเดอร์นะฮะปลุกปั้นขึ้นมานะฮะแซ็ค สไนเดอร์เป็นผู้กำกับชื่อดังนะครับกำกับหนังฮอลลีวูดมามากมายนะฮะ เช่น สามร้อย และ Batman วี เอส Superman นะครับผมนะอ่านะฮะหนังเรื่อง Army of Thieves นี่ฮะมันเป็นเหตุการณ์นะครับที่เกิดขึ้นก่อนอ่าเรื่องของ Army of the Dead ไงฮะ ที่ฉายทาง Netflix นะครับผมนะฮะอ่าที่ในลาสเวกัสนะครับ มีการหนีซอมบี้ในลาสเวกัสนะครับผมนะ แต่ Army of the of Thieves นี่นะครับ
Music licensing reimagined.
จะเป็นภาคก่อนนะฮะ จะเป็นภาคเล่าเรื่องราวของไดเทอร์นะฮะ ตัวพ่อนักเจาะนี่นะครับ ว่าเขามีเรื่องราวเบื้องหลังของเขายังไงนะฮะ ก่อนที่จะฝ่านรกซอมบี้ที่ลาสเวกัสนะฮะ อ่า นี่แหละ ตรงนี้น่าสนใจนะครับผม เขามีเบื้องลึกเบื้องหลังยังไง ก่อนจะมาร่วมทีมที่ลาสเวกัสได้นะฮะผม เนื้อเรื่องย่ออย่างเป็นทางการนี้นะครับ มีการเปิดเผยออกมาแล้วนะฮะว่า มีหญิงหญิงหญิงลึกลับนะครับผม ก็คือทางซ้ายนี่นะครับ ใส่เสื้อหนังสีดำนี่นะฮะ ได้นาตาลีแอมมานูเอลนะครับ ที่เล่นเป็นไซเฟอร์อ่า
Music licensing reimagined.
ที่เล่นเป็น แรมซี่นะครับผม แรมซี่ใน Fast นะฮะ มา มาเล่นนะครับผม หญิงลึกลับคนนี้นะฮะ ได้ชวนนะครับ ชวนตัวพ่อนักเจาะนี่แหละ ให้เข้าร่วมทีมอาชญากรนะฮะผม ในแผนปล้นสุดยอดตู้นิรภัยเจาะยากทั่วยุโรปเลยนะฮะ เนี่ย น่าสนใจนะทีเนี้ยฮะ มันก็จะเป็นเรื่องการเล่าเรื่องของของตัวละครตัวนักเจาะไงว่า มีเบื้องหลังมายังไงอะไรประมาณนี้นะฮะนั่นแหละ
Artlist dot I O.
แล้วแล้วหนังอ่ะมันจะเล่าจนไปถึงซอมบี้ระบาดนะฮะ ซอมบี้ระบาดไปทั่วอะไรเงี้ย มันก็จะเล่า แต่หนังเรื่องนี้อะครับ ไม่ใช่หนังซอมบี้นะครับผม จะเป็นหนัง อาชญากรรม และปล้นเต็มรูปแบบเลย
Music licensing reimagined.
มีซอมบี้โผล่มาแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ อ่า นี่แหละ จะเป็นหนังอาชญากรรมนะ นะครับผม แล้วก็จะมีทีม ก็จะมีอีกคนที่ที่ดังนะครับ ก็จะเป็นผู้หญิงที่อยู่ขวามือนี่นะครับ ใส่กางเกงลายขาวดำนี่นะฮะ จะเป็น รูบี้โอฟีนะครับผม เล่นหนัง Netflix มาหลายเรื่องแล้วนะฮะ รูบี้โอฟีนะครับผม อ่า นะฮะ ทีนี้ฮะ เราลองไปดู
Artlist dot i o.
The Gang นี่ฮะว่าแต่ละคนนี่เป็นใครกันบ้างทำหน้าที่อะไรกันบ้างนะครับผม อ่า เราไปดูเลยนะฮะ อ่า นะฮะ คนที่หนึ่งนะฮะ ก็แสดงโดย แมทเทียส ชวาเกอร์เฮอร์นะครับผม เป็นดาราเยอรมันนะฮะ
Music licensing reimagined.
ทาง ชวาเกอร์เฮอร์เนี่ยฮะ เป็นดาราเยอรมันนะครับผม แล้วก็เขาเนี่ยกำกับเรื่องนี้ด้วยนะฮะ <laughs> produce ด้วย แล้วก็เล่นเองนะฮะ ทำสามหน้าที่เลย <laughs> โอ้โห แบบเป็นหนังของเขานะฮะเรื่องนี้ ขาดอย่างเดียวนะฮะ ขาดที่เขาไม่ได้เขียนบทนะครับ นะฮะ นอกนั้นก็กำกับ produce เอง แล้วก็เล่นเองด้วยนะฮะ เป็น safe cracker นะครับผม
Artlist dot i o.
เป็นนักเจาะ นี่ไง นักเจาะเซฟนะครับผมที่รู้กันอยู่แล้วนะฮะ ใน Army of Dead นะครับ เนี่ย อ่า โดนคนที่สองนี่ฮะ คนที่สองเป็นนาตาลีแอมมานูเอลนะครับผม คนนี้รู้จักกันดีนะฮะ จากบท
Music licensing reimagined.
แรมซี่ในฟาสนะครับ อ่า เป็น mastermind <laughs> คนนี้เป็นหัวหน้านะฮะ ถ้าเกิด mastermind เนี่ยฮะ เป็นหัวหน้าทีม เพราะว่าเป็นจอมบงการไง น่าสนใจเลยนะครับ คือเธอ นาตาลีเอ็มมานูเอลนี่ครับ เธอไม่ค่อยเล่นหนังเท่าไหร่นะครับผม อืม เล่นหนังแค่บางเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ น่าสนใจเป็นจอมบงการนะ อ่ะต่อนะครับ ต่ออาจจะเป็น อันนี้ The Hacker นะฮะ Ruby Ofi เป็นนักเจาะระบบไง
Artlist dot i o.
นักเจาะระบบ ต้องมีแฮกเกอร์ หนัง หนังสมัยนี้นะฮะ ที่เป็นหนังอาชญากรรมเนี่ย แล้วก็มีการวางแผนเหนือเมฆอะไรเงี้ย เป็นหนังปล้นอ่ะ มันต้องมีแฮกเกอร์ไงนะฮะ เพราะว่าสมัยนี้นะครับ การรักษาความปลอดภัยต่างๆนะ
Music licensing reimagined.
จะใช้ระบบ ทางคอมพิวเตอร์ซะเยอะ อืม นะฮะ อะไรอะ แฮกกล้องวงจร แฮกระบบ รักษาความปลอดภัยในคอมพิวเตอร์เนี่ย ต้องมีแฮกเกอร์อยู่แล้วนะฮะ ในหนัง หนังปล้น ยุคใหม่นะครับผม ยุคเก่าเนี่ยคงไม่ใช่ ยุคเก่าคงเป็นแบบ อ่า ต้องหาอะไร นัก สะเดาะกุญแจอะไรอย่างเงี้ย เออ เนี่ยมันเปลี่ยนไง มันเปลี่ยนไปแล้ว นะครับ ระบบการรักษาความปลอดภัยก็เหมือนกุญแจนั่นแหละฮะ อืม แต่เป็นกุญแจที่อยู่ในระบบ อ่า ที่จับต้องไม่ได้นะครับ แต่สมัยก่อนนะฮะ มันก็คือกุญแจหรือว่าเซฟนี่แหละ ที่จับต้องได้ ต้องใช้
Music licensing reimagined.
ทักษะ skill ฝีมือฮะ ในการ ในการเจาะ นี่ฮะ คือทาง ไอแมทเทียส ชวาเกอร์เฮอร์เนี่ย กับรูบี้โอฟีเนี่ยฮะ มันจะอยู่คนละ คนละขั้วไง นะฮะ safe cracker นักเจาะ เจาะเซฟเนี่ย จะเป็นยุค เจาะยุคเก่า อ่า หรือแฮกเกอร์เนี่ยจะเป็นเจาะยุคใหม่ นี่แหละ น่าสนใจ เนี่ย จะเห็นอะไรแบบเยอะแยะไปหมดนะฮะ ต่อนะฮะผม อันนี้ กุสขานนะครับผมเล่นเป็น Getaway Driver นะฮะ <laughs> เขาเรียกว่านักซิ่งหลบหนีนะครับผม อันนี้นักซิ่งหลบหนีนะเป็นคนขับรถแหละฮะผม แล้วก็พาแก๊ง
Music licensing reimagined.
เดอะแก๊งของพวกเขาอะหลบหนีจากตำรวจอะไรอย่างเงี้ย อืม นะ เนี่ยฮะ จะมีประมาณนี้นะครับผม นะ โอเค น่าสนใจทีเดียวนะ นะฮะ อ่า ทีนี้นะครับ ตัวหนังนี่แหละ ได้แซ็ค ชไนเดอร์นะครับผมเป็น เป็นโปรดิวเซอร์นะครับผม แล้วก็เขียนบทนะฮะ แซ็ค ชไนเดอร์เนี่ยเขียนบท ให้ Army of the Dead นะฮะ ภาคซอมบี้ แล้วกับหนังเรื่องนี้ด้วยนะฮะ แกเขียนบทน่า น่าดีอะครับ น่าจะมีความต่อเนื่องของ ของบทหนังอยู่นะฮะผม เขียนบทให้นะฮะผม นี่ฮะ แก๊งก็จะมีเนี่ย รูบี้โอฟีนะครับผมที่นั่งอยู่เนี่ย เป็น เป็นแฮกเกอร์ไง เจาะระบบนะครับผม อ่า แล้วก็ทางเสื้อน้ำตาลเนี่ย นาตาลีแอมมานูเอลนะ เป็น mastermind นะครับผม จอมวงการ
Music licensing reimagined.
จอมวางแผน นี่แหละฮะ จอมวางแผนนะ รายการไปเจาะเซฟเนี่ย เนี่ย มันก็ต้องพาตัวของ ไอ้นักเจาะเนี่ย ตัวพ่อเนี่ย ไป ไปที่เจาะให้ได้ไง ต้องฝ่าระบบต่างๆ ไปถึงหน้า หน้า หน้าตู้เซฟอะครับผม แล้วไอ้ ที่เขาบอกว่า ตู้เซฟที่เจาะยากทั่วยุโรปเนี่ย มันก็จะมีแบบ <laughs> แบบ อะไรอะ ตู้เซฟรุ่นพิเศษอะครับ อ่า อย่างนี้ดีกว่า เป็นตู้เซฟรุ่นพิเศษ สั่งทำพิเศษนะฮะ การรักษาความปลอดภัยที่สุดขั้ว นั่นแหละฮะ ต้องใช้ฝีมือระดับพระกาฬนะครับ ถึงจะเจาะได้นี่เห็นไหม ในรูปเห็นไหมฮะ เนี่ย บานใหญ่อะไรเงี้ย อืม
Music licensing reimagined.
แล้วก็มีระบบต่างๆ นี่ฮะ เห็นไหม <laughs> อืม ในหนังอ่ะ ภาคที่แล้วอะฮะ ที่ลาสเวกัสเนี่ยเขาก็โชว์ฝีมือมาแล้วนะฮะ เจาะเซฟที่ลาสเวกัสนะครับ อืม เนี่ยเป็นในบ่อนไง ในคาสิโนอ่ะ อันนี้มันก็ต้องใช้สมาธิทักษะสูงนะ เจาะตู้เซฟนะ โอเคนะ ให้ผมเดานะครับ ผมเดาว่าหนังเรื่องนี้นะฮะ มันอาจจะคล้าย อ่า เรื่อง เรื่องพวก Italian Job นะครับผม กับ กับไอเนี่ย Ocean อ่า Ocean นะ Ocean เป็นหนัง เป็นหนังปล้น วางแผน อาชญากรรมอะไรอย่างเงี้ย แล้วมีการหักเหลี่ยมกัน หักมุมกันอะไรอย่างเงี้ย
Music licensing reimagined.
น่าจะคล้ายๆพวกนี้นะฮะ พวก Italian Job Ocean นะครับผม รอชมกันได้นะครับ อ่า หนังเรื่องนี้จะเข้าทาง Netflix นะครับผม นะฮะ Netflix วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนะฮะผม อ่า ประมาณก็คือวันศุกร์ที่จะถึงนี้นะครับ นั่นแหละ เข้าแล้วนะฮะ ทาง Netflix นะครับผม อ่า เช่นเคยครับ ใครชอบวิดีโอนี้นะฮะ สามารถ Subscribe และสามารถดูวิดีโออื่น ดูวิดีโออื่นได้ที่นี่ตอนนี้เลยนะครับผม